สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันใน Throne and Liberty นั่นเองนะครับ ก็ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำตัวของกล่องอาวุธม่วงนะครับจาก dungeon level ห้าสิบเนาะว่าแต่ละแต่ละชิ้นที่มีอยู่ในกล่องเนี่ย มันมีอะไรอยู่บ้างนะครับสำหรับใครที่อยากรู้เนาะจะได้วางแผนว่าเวลาที่เราฟาร์ม dungeon level ห้าสิบเนี่ยเราจะต้องหาอาวุธที่ drop เป็นชิ้นหรือว่าเอาจากในกล่องดีเนาะเผื่อใครยังไม่ได้และอยากจะรู้นะครับเพราะว่า ตัวในหน้า craft ของเกมเนี่ยมันก็ไม่ได้มีบอกด้วยนะครับว่าอาวุธในกล่องมีอะไรบ้างเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากัน พอดีก็ผมโชคดีไปลงมาจนได้มาเป็นกล่องที่สองแล้วนะครับตัวผมเองเนี่ยเล่นเป็น ตัวของอ่า melee ดี พี เอส เนาะเป็นอาวุธหลักเนี่ยเป็นมีดนะครับแล้วก็อาวุธรองผมใช้เป็นดาบใหญ่ก็กล่องแรกผมหยิบเป็นมีดไปแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาให้ดูกันนะครับว่าแต่ละชิ้นเนี่ยเนาะมันได้เป็นอะไรมาตอนนี้ผมกำลังตัดสินใจจะหยิบชิ้นที่สองอยู่ด้วยนะครับเผื่อใครอยากรู้ออฟเนาะมาเริ่มกันที่มีดก่อนละกันนะครับอาวุธหลักของผมนั่นเองเนาะก็ตัวของมีดนะครับตอนนี้เนี่ยเราตีมาที่บวกหกนะครับผม transfer มาจากอาวุธ ฟ้าบวกเก้าเนาะ transfer มาก็จะได้บวกหกนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้ามีดอันนี้นะครับ Leculus Tony Age ก็จะมีตัวของ skill มาให้ด้วยนะครับ skill นี้ก็คือว่าหลังจากที่เราใช้ตัวของ Mobility Skill หรือว่า skill เคลื่อนที่เนี่ยจะได้ buff damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่นานสามวิเอ้ยไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ สี่สิบเอ็ด หน่วยเนาะ buff damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเอ็ด หน่วยอยู่นานสามวิอันนี้คือแรงมากๆเมื่อเราแบบใช้ท่าแวบหลังหรือว่า skill พุ่งของจากอาวุธอะไรก็ตามนะครับติดหมดเลยแต่ตอนนี้เท่าที่ผมลอง test ดูคือมันจะติดในกรณีที่ใช้มีดเป็นอาวุธหนึ่ง ถ้าเป็นอาวุธสองปั๊บเหมือน buff จะไม่ติดนะครับก็คือต้องจะต้องเล่นแบบมีดเป็น main หลักนะครับในการจะให้ buff ไอ้ตรงนี้มันติดเนาะส่วน stat ก็ตามนี้นะครับตอนนี้คือตีบวกมาเท่านี้มันจะขึ้นตามตีบวกนะครับตัวเรื่องของอ่า buff แล้วก็ stat นะครับตอนนี้ได้ Wisdom เจ็ด Perception หกนะครับแล้วก็ Melee Critical เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะตัวของ trait ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมนะครับ trait สุ่มมั่วๆนะ อ่ะสำหรับมีดอันนี้ประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันเป็น แค่จากตอนที่เราจะแกะกล่องกันนะครับ อ่ะให้ดูก่อนเนาะตัวของมีดเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเลยนะครับอ่าอันนี้ทุกอาวุธมันจะคล้ายๆกันด้วยนะครับสามารถใช้อ้างอิงเป็น base ได้นะก็คือตัวอ่าเอา buff skill ก่อน buff skill ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นแค่ขั้นหนึ่งเนาะ base damage ยี่สิบสามเห็นไหมพอผม transfer มาก็ขึ้นมาอีกเกือบๆเท่าตัวเลยนะครับเป็น buff skill ขั้นสามแล้วก็ base damage สี่สิบเอ็ดอ่าแล้วก็เรื่องของ stat ด้วยนะครับก็จะขึ้นมาประมาณนี้อันนี้คือเผื่อใครไปอ้างอิงว่าแบบ เห็นในกล่องเป็นเท่านี้เนาะแล้วพอเราเอามาเนี่ยเรา transfer จากของบวกเก้าเนี่ยเป็นเป็นบวกหกแล้วก็ stat แล้วก็ตัวเลขของ skill เสริมพิเศษต่างๆเนี่ยจะขึ้นมาประมาณนี้นะครับอ่าอันนี้คือตัวของมีดก่อนเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูชิ้นอื่นการไล่กันมาจากอันแรกเลยนะครับก็คือดาบใหญ่ Magna Duke Toning Blade นะครับตัวนี้ก็ อ่า skill พิเศษของอันนี้เมื่อใช้ skill แรกนะครับของดาบใหญ่ ตัว skill Valiant Blow เนี่ยก็คือ skill แรกสุดเลยนะครับ ที่เป็น combo ทุบ สามสี่ ทีอ่ะ ก็จะเพิ่มโอกาสในการ taunt มอนให้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือจะเป็น Provoke ก็จะเหมาะสำหรับคนที่เล่นตัวของดาบโล่แล้วก็ดาบใหญ่นั่นเองนะครับ ก็คือใช้ในการเสริม ตัวของ damage แล้วก็ taunt นะครับ stat ข้างล่างก็จะเป็น strength แล้วก็เลือดนะครับสองอย่างเท่านั้น อันนี้มีแค่ สองแถวนะครับ อ่าสำหรับดาบใหญ่ก็จะประมาณนี้เนาะทีนี้ตัวของดาบโล่นะครับ Carnix Nether Sword อ๋ออ่าตัวอันนี้จะเป็น shield block นะครับ อันนี้ไม่มี skill เสริมนะครับ จะได้เป็นเพิ่มโอกาส block start ที่ สิบเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็เป็น strength หก ไอนาเดน damage bonus แปด แล้วก็เลือดอีกพันหนึ่งอ่ะ ตัวไอนาเดนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็น monster ประเภทไหนนะ อันนี้ใครรู้รบกวนช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยเนาะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือมอนประเภทไหนนะครับ ก็คือเป็น damage กับมอนที่เป็นประเภทไอนาเดนนี่แหละเนาะ แล้วก็มากันที่หน้าไม้นะครับ Lex Chimerus Rake Bow อ่าเมื่อใช้อาวุธ off hand นะครับ ก็คือเมื่อเราโจมตีไปแล้วเนี่ย อาวุธ off hand ของเกมนี้จะมีแค่ตัวของมีดคู่แล้วก็หน้าไม้นะครับ เมื่อตัว off hand ทำการโจมตีออกไปจะ heal ตัวเรานะครับสตาร์ทเนี่ยก็ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เหมือนจะเป็นเด้งเลือดมั้งภายใน หก วิ เห็นคำอธิบายประมาณนี้นะครับ ก็เรียกว่าเหมาะกับคนที่ใช้อาวุธ off hand ติดบ่อยๆนั่นแหละ มันจะช่วยปั๊มเลือดให้เราได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ stat ข้างล่างนี่ค่อนข้างโหดนะครับ สตาร์ทที่ Dex เจ็ด อันนี้คือยังไม่ได้บวกอะไรเลยนะครับ เริ่มต้นคือให้ Dex เจ็ดเลย แล้วก็ damage bonus สิบสี่ อืม อันนี้คือ damage คือแบบล้นๆเลยนะครับ ที่จัดมาให้แบบนี้เนาะอ่ะ ถัดมาที่ตัวของธนูนะครับ Carnix Hellbow ธนูยาวอันนี้ก็จะมี skill มาเป็น Carnix Eye นะครับ ก็ได้ระยะการโจมตีเพิ่ม หกเปอร์เซ็นต์ให้กับทั้งตัวเองแล้วก็สมาชิกในปาร์ตี้ อันนี้ที่ขั้นแรกนะครับ ถ้าอัพเพิ่มไปเนี่ยก็น่าจะเพิ่มไปอีกเนาะ แล้วก็ข้างล่างจะเป็น Strength เจ็ดนะครับ เป็นธนู Strength แล้วก็ range crit hit แปดสิบสี่อ่ะก็คือจะเป็นการติด crit จากการโจมตีระยะไกลก็จะเหมาะกับสาย ธนูเป็นหลักนี่แหละเนาะ คนที่เล่นธนูเป็น main damage นะครับ แล้วก็หน้าไม้ก็ได้อ่ะ เผื่อใครเล่นธนูหน้าไม้อะไรเงี้ย อันนี้ก็เหมาะในการเอาไป combo คู่กัน แล้วก็มาที่ตัวของคาถาเนาะอ่า Toblex Thunderous Soul นะครับ อันนี้เป็นคาถา staff นั่นเอง ก็จะมี skill Toblex Boost มาให้นะครับ Melee Range Magic Critical Hit บวกขึ้นมา สิบแปด หน่วยนะครับ ต่อ หนึ่ง เมตร เมื่อเราอยู่ห่างจากศัตรูนะครับ ก็ช่วยเพิ่มอัตราการติด cri จากการยิงไกลๆนั่นเอง และคือเพิ่มหมดเลยนะ อันนี้ก็คือไม่รู้ว่ามันจะใส่ melee มาให้ทำไมนะครับ ไปยืนระยะประชิดก็คือเพิ่มเอาเพิ่มน้อยอ่ะตามนั้น ก็คือระยะประชิดก็คงจะนับแบบสตาร์ตตั้งต้นเนาะก็คือเพิ่ม cri ให้ สิบแปด หน่วยอะไรอย่างนี้ อยู่ไกลๆก็จะดีหน่อยนะครับ อ่านี่ก็คือเป็นของสายโจมตีเลย ออฟข้างล่างจะได้เป็นระยะไกลเพิ่มขึ้นอีก สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ Dex หก อันนี้เป็นเริ่มต้นนะ ถัดมาครับที่หนังสือเวทนะครับ เป็นอ่า Shaikal Purity Scepter นั่นเองเนาะก็ skill เขาจะมีมาให้เป็นอ่า Shaikal Dissolving Fluid Decrease the target current mana by ยี่สิบสอง upon landing and attack ก็คือเป็นลด mana ศัตรูนะครับ อันนี้เป็นหนังสือในการเอาไปใช้ในการ พี วี พี นั่นเอง ไม่แน่ใจว่าใช้กับมอนแล้วเอฟเฟกนี้มันจะมีผลกับมอนประมาณไหนนะครับ แต่กับคนนี่มีผลแน่นอนเนาะไม่มี mana ไปใช้จ่าย skill นั่นเองเนาะ เอฟเฟกข้างล่างก็จะเป็นอ่า Perception หก นะครับ แล้วก็ Enfeeble Chance หนึ่งสี่แปด ก็คือทำให้ติดสถานะติด ซี ซี ง่ายขึ้น อันนี้คือเป็นหนังสือสำหรับสาย war นั่นเองเนาะ สาย พี วี พี สาย war นะครับ และทั้งหมดในคลิปนี้ของเราก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เล่นเกมนี้อยู่ไม่มากก็น้อยละกันเนาะเรื่องของของบอสนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลกับการเลือกใช้พลังงานในการลงดันของพวกเรากันด้วยเนาะ อย่างสมมุติว่าถ้าใครต้องการอาวุธที่แบบมัน drop แค่จากในกล่องใช่ไหมอย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อ่าอันนี้ก็ได้ เอาชัดๆเลยก็ Chimera ดีกว่าไอ้นี่ Tyrant นะครับ อย่างธนูอันนี้ก็คือถ้าใครมาลงดัน Tyrant เนี่ยก็คือเราจะหวังธนูอันนี้ได้ด้วยใช่ไหมแล้วก็จากการลุ้น drop กล่องเนาะก็ถ้าเราต้องการธนูในกล่องมากกว่า สมมุติใครเล็งเห็นแล้วว่าแบบออฟในกล่องมันน่าสนใจกว่า เราอาจจะไม่ต้องมาลง Tyrant ก็ได้ครับ เราอาจจะเลือกไปลงดันที่เรารู้สึกว่าลงได้ง่ายกว่าอย่างตัวของ Dead Abyss หรือดันอื่นๆก็ได้นะครับเผื่อแบบเรื่องของปาร์ตี้ด้วยเผื่อเพื่อนหลายๆคนที่เขาแบบ ไม่อยากลง Tyrant ลงไปก็ไม่ได้มีของของตัวเองเขาอยากจะลงดันอื่น โดยที่แบบคนที่เล่นธนูอย่างเงี้ยเราแบบว่าโอเค ลงดันอื่นด้วยก็ได้เราไม่ได้อยากได้ธนู Tyrant เราหวังแค่เป็นกล่องอะไรแบบนี้เราก็จะ ช่วยแบบมีผลในการที่เราจะเลือกในการลงดันที่มันแบบบางทีเราเน้นทำรอบนะครับลงดันที่มันง่ายๆ เพื่อลุ้น drop กล่องไวๆดีกว่าเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่พลังงานที่เรามีในแต่ละวันด้วยนะครับเพราะว่ามันใช้พลังงานที่เราได้รับวันละหกร้อยเนาะในการเปิดกล่อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงฝากกันกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับใครมีข้อสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับไว้เดี๋ยวจะอ่านแล้วก็ตอบให้แน่นอนเนาะยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่ทีคลิปหน้าครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ